ด้วยกันใน moment วันสำคัญ เป็นปีแรกเลยนะพี่แชมป์ที่หนูจัดแล้วมีสมาชิกครอบครัวเยอะมากขนาดนี้
ใช่ ใช
ปกติไม่จัดกับครอบครัวก็ไม่ได้จัดเลยอย่างเงี้ย
่แล้ว แล้วอิงฟ้าก็บอกว่าเดี๋ยวบัตร
ตื่นเต้น
วี ไอ พี อ่ะจะมีเป็นแบบสุ่มอ่าเป็นกิจกรรมแจกด้วยก็คือจะเป็นของรักของห่วงอิงฟ้า
ก็คือเกี๊ยว
นั่นก็คือพริกเกลือลาว
เออ มีเกี๊ยว
มีพริกเกลือลาวกระปุกนั้น
เออ
มีเชอรีน
ก็เดี๋ยวไปค่อยไปว่ากันว่าจะเอาอะไร
<laughs> โอเค
โอเควันนี้ขอบคุณอิงฟ้าแล้วก็ชาลอตมากนะที่มาเม้าท์มอยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามเดี๋ยวเราจะมีอัปเดตนะครับเกี่ยวกับซีรีส์เรื่อยๆเลยทั้งสี่ช่องทางของโซเชียลมีเดียนะครับก็อย่าลืมติดตามมาได้แฟนๆจาก ไอ จี อย่าเพิ่งน้อยใจเพราะว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวอาจจะมีไปไลฟ์ที่ ไอ จี บ้างแล้วก็ไปแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะครับยังไงขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ฝากด้วยนะครับกับซีรีส์ Show Me Love นะครับแค่อยากบอกรักนะครับบ๊ายบาย
บายบาย ฝากด้วยนะทุกคน
บ๊ายบา ย
พรุ่งนี้เจอกันนะชาลอต
เจอกันพรุ่งนี้ที่สิงห์บุรีค่ะ
เจอกัน